สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่พอดแคสต์ใจที่ตื่นรู้ค่ะ เรามักจะเชื่อกันว่าความสุขต้องมาจากการได้รับ เช่น ได้เงินเดือนเพิ่ม ได้ของขวัญ ได้คำชม แต่พอเราได้มาแล้ว ทำไมความสุขนั้นอยู่กับเราไม่นานเลย วันนี้เราจะมาเปิดเผยเคล็ดลับที่เรียบง่ายที่สุดในการสร้างความสุขที่ยั่งยืน นั่นก็คือการให้ค่ะ ในทางธรรม การให้คือรากฐานสำคัญของการเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ เพราะเมื่อเราให้เรากำลังลดความเห็นแก่ตัวลงหรือโลภะ และเติมเต็มความเมตตาในใจของเราเอง วันนี้เราจะคุยกันว่าการให้ที่ไม่ต้องเสียเงิน หรือเรียกว่าอภัยทาน และธรรมทานนั้นจะมอบความสุขที่ลึกซึ้งและยั่งยืนให้กับเราได้ยังไงบ้าง ทำไมการให้จึงมอบความสุขที่มากกว่าการรับ ในทางจิตวิทยาการให้ทำให้สมองหลั่งสารแห่งความสุขที่ชื่อว่าเอนโดรฟินและโดปามีนค่ะ แต่ในทางธรรมมันลึกซึ้งกว่านั้น เมื่อเราให้เรากำลังฝึกการปล่อยวางค่ะ เราปล่อยวางความยึดมั่นถือมั่นว่าสิ่งที่เรามีเป็นของเราทั้งหมด เรากำลังเปิดใจให้พื้นที่กับคนอื่น ความสุขจากการรับมักเป็นกามสุขที่ต้องเปลี่ยนแปลงไป เช่น ไอศกรีมที่อร่อยแค่คำแรกๆ หรือของใหม่ที่ตื่นเต้นแค่ช่วงแรก แต่ความสุขจากการให้คือสุขที่เกิดจากกุศล เป็นความสุขที่เกิดจากการกระทำที่ดี ทำให้จิตใจเราเบาสบายและอิ่มเอิบ ความสุขแบบนี้ไม่เสื่อมสลายไปง่ายๆค่ะ ลองคิดถึงเวลาที่เราได้ช่วยใครสักคนเล็กๆน้อยๆดูสิคะ ความรู้สึกดีๆที่เกิดขึ้นในใจเราตอนนั้นแหละ คือผลตอบแทนที่แท้จริงของการให้ค่ะ ทานที่ไม่ต้องใช้เงินคืออภัยทานและธรรมทาน หลายคนคิดว่าการให้ต้องใช้เงิน แต่พระพุทธเจ้าได้สอนถึงการให้ที่ยิ่งใหญ่กว่านั้น ทานที่หนึ่งคืออภัยทานหรือการให้อภัย นี่คือการให้ที่ยากที่สุด แต่กลับมีผลตอบแทนสูงสุดค่ะ เมื่อเราโกรธหรือผูกใจเจ็บใครอยู่ นั่นหมายความว่าเรากำลังแบกความทุกข์ของคนอื่นไว้บนบ่าของเราเอง การให้อภัยคือการปล่อยวางความโกรธนั้นออกจากใจเรา การให้อภัยไม่ได้แปลว่าเรายอมรับในสิ่งที่เขาทำ แต่แปลว่าเราเลือกที่จะไม่ให้ความผิดพลาดของเขายังคงทำร้ายเราอยู่ การให้อภัยจึงเป็นการให้ความสงบสุขกับใจของเราเองก่อนเป็นอันดับแรกค่ะ และทานที่2 ธรรมทาน คือการให้ความรู้หรือข้อคิดดีๆ ในโลกที่เต็มไปด้วยข้อมูลลบๆ การให้ธรรมทานคือการให้แสงสว่างทางปัญญาค่ะ ธรรมทานไม่จำเป็นต้องเป็นคำสอนทางศาสนาเสมอไป แต่คือการให้กำลังใจ การให้คำแนะนำที่เป็นประโยชน์ หรือแค่การรับฟังใครสักคนด้วยใจที่เปิดกว้าง การเป็นผู้ให้ความเข้าใจและการรับฟังก็คือการให้ธรรมทานแล้วค่ะ เพราะเรากำลังช่วยให้กำลังใจของใครคนหนึ่งรู้สึกดีขึ้น วิธีนำการให้มาสู่ชีวิตประจำวันของเราค่ะ เราจะนำหลักการเหล่านี้มาใช้ในทุกวันได้ยังไงบ้าง 1. ให้ความเมตตาด้วยคำพูด ลองฝึกพูดคำที่สร้างสรรค์และให้กำลังใจกับคนรอบข้าง เช่น ฉันเข้าใจ หรือคุณทำได้ดีแล้วนะ การให้คำพูดที่ดีคือการให้ทานที่ง่ายที่สุด 2. ให้เวลาอย่างมีคุณภาพในความสัมพันธ์กับคนรักหรือครอบครัว ลองให้เวลาที่เรามีสติอยู่กับเขาอย่างแท้จริง โดยไม่มีโทรศัพท์มือถือมากั้นกลาง 3. ให้รอยยิ้ม รอยยิ้มเป็นทานที่ยิ่งใหญ่และง่ายที่สุดค่ะ ลองยิ้มให้กับพนักงานร้านกาแฟ พนักงานรักษาความปลอดภัย หรือคนแปลกหน้าที่เดินสวนกัน การทำแบบนี้จะสร้างพลังงานบวกให้กับเราและพวกเขาด้วยค่ะ และ 4 ข้อสุดท้าย ให้อภัยตัวเอง การให้ที่สำคัญที่สุดคือการให้อภัยตัวเองเมื่อทำผิดพลาด ให้เมตตาต่อความไม่สมบูรณ์แบบของตัวเอง แล้วเริ่มต้นใหม่ด้วยความหวังค่ะ จำไว้เสมอนะคะ ว่าคุณไม่จำเป็นต้องรวยถึงจะให้ใครก่อนก็ได้ และการให้ที่ไม่ต้องเสียเงินเนี่ยแหละค่ะ ที่มอบความสุขที่ยั่งยืนที่สุด เมื่อเราเป็นผู้ให้ด้วยใจที่บริสุทธิ์ เราไม่ได้เปลี่ยนแค่ชีวิตคนอื่นนะคะ แต่เรากำลังเปลี่ยนชีวิตและจิตใจของเราเอง ขอให้ทุกคนมีความสุขจากการให้ในทุกๆวันนะคะ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีค่ะ